ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในประเทศเติบโตขึ้นอย่างมากในช่วงเวลาที่ผ่านมา นั่นส่งผลให้ธุรกิจการผลิตบานเลื่อนกั้นห้อง และฉากกั้นอาบน้ำเติบโตขึ้นเป็นเงาตามตัว ตอบรับวิถีชีวิตสมัยใหม่ที่ต้องการมีพื้นที่ส่วนตัว มีห้องอาบน้ำสวยหรู บริษัทโอเวอร์ซีอลูมิเนียมจึงมียอดการสั่งซื้อติดตั้งสูงขึ้น แต่ด้วยปัญหาหลังการติดตั้งที่ต้องกลับมาแก้บ่อยครั้ง หรือต้องผลิตใหม่ทำให้เสียค่าใช้จ่ายเกินจำเป็น แต่บริษัทโอเวอร์ซีอลูมิเนียมสามารถก้าวผ่านปัญหานั้นมาได้ ลดความผิดพลาดลงได้เกือบ 30% เป็นมูลค่ากว่า 1,320,000 บาทต่อปี พวกเขาทำได้อย่างไร ไปติดตามชมกันได้เลยครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Efficiency Tips สนับสนุนโดย LEAN Supply Chain by TMB หลักสูตรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพธุรกิจทั้ง Supply Chain
ตอนติดตั้งบานกั้นไม่ต้องแก้ ต้นทุนไม่บานปลาย ไม่ทราบว่าที่บริษัทโอเวอร์ซีอลูมิเนียมผลิตสินค้าและให้บริการด้านใดบ้าง เป็นอย่างไรช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
บริษัท Overseas Aluminum เป็นโรงงานผลิตแล้วก็ติดตั้งสินค้าฉากกั้นอาบน้ำและบานเลื่อนกั้นห้องสำหรับภายในอาคารค่ะ โดยที่ตัวบริษัทเนี่ยเปิดดำเนินการมากว่า 38 ปีแล้ว เราเนี่ยมีการพัฒนา Product ของเราขึ้นมาเอง คือมีการคัดเลือกซัพพลายเออร์ด้วย มีจุดแข็งว่าเรารู้ลึกรู้จริง สามารถนำมาประยุกต์งานได้มาก และมีความสวยงาม
เห็นว่าบริษัทมียอดสั่งผลิตเข้ามามากมาย แต่ยังมีอุปสรรคที่ไม่สามารถตอบรับความต้องการของตลาดได้ดีเท่าที่ควร ตรงนี้อยากทราบว่าเกิดอะไรขึ้น
ปัญหาของเราอะค่ะก็คือว่าเราไปติดตั้งงานให้ลูกค้าเนี่ยมันไม่จบภายในครั้งเดียวมันมีต้นทุนในเรื่องของค่าน้ำมันรถแล้วก็เรื่องของเวลาแล้วก็พวกวัตถุดิบอะค่ะที่จะต้องเสียไป
จริงๆ ตอนมองเราก็มองภาพรวมตั้งแต่การผลิตขั้นตอน process แรกๆ แล้วก็การวัดหน้างานนะ พอโฟร์แมนไปวัดหน้างานกลับมาเนี่ยเขาจะชอบเขียนตรงหน่วยนะครับเป็นเซนติเมตรค่าจริงๆเป็นมิลลิเมตรนะครับเหมือนกับใส่หน่วยผิดหรือว่าการจดบันทึกรายละเอียดต่างๆเนี่ยครับ
แต่ก็ได้ทราบมาว่าหลังจากที่ได้ไปอบรมปัญหาต่างๆคลี่คลายได้เป็นอย่างดี ช่วยเล่าวิธีแก้ปัญหาให้ฟังหน่อยครับ
ก็หลังจากที่เราได้เข้าอบรมในคอร์สของ TMB อะนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะคิดกันว่างานที่มันผิดเพราะว่ามาจากในส่วนของฝ่ายผลิตผิด แต่จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ มันก็คือมาจากกระดุมเม็ดแรกของเราก็คือโฟร์แมน ปริมาณงานในแต่ละวันของโฟร์แมนเนี่ยค่ะมีค่อนข้างเยอะ เพราะว่าโฟร์แมนของเราเนี่ยจะวิ่งไปวัดงานด้วย แล้วก็จะวิ่งทั้งงานเอกสารด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่โฟร์แมนเขาไปวัดเนี่ยค่ะ ก็คือเขาจะรีบวัด มันจะทำให้ขนาดของหน้างานตัวเลขที่ได้มาเนี่ยคลาดเคลื่อน แล้วก็มันจะมีปัญหาในเรื่องของการอ่านค่าของตลับเมตร แล้วก็วิธีวัดงานของแต่ละคนเนี่ยเขาจะไม่เหมือนกัน เราก็ตั้งทีมขึ้นมานะคะ แล้วก็เราก็ทำการฝึกอบรมโฟร์แมนให้ master หลักของเราเนี่ยเป็นคนอบรมวิธีการวัดวิธีการอ่านค่าให้ถูกต้อง
มีการทำเวิร์กช็อปให้กับพนักงานเนี่ยมีการทดลองทำใบสั่งงานที่ถูกวิธี แล้วก็เราให้ความสำคัญในเรื่องของการ ที่โฟร์แมนเนี่ยเก็บข้อมูลรายละเอียดต่างๆจากหน้างานมาครับถ่ายเทข้อมูลไปยังฝ่ายออฟฟิศนะครับได้ถูกต้องแล้วก็มีแบบฟอร์มวัดงานเนี่ยอย่างชัดเจน ซึ่งให้โฟร์แมนเนี่ยได้กรอกรายละเอียดมาครับออฟฟิศก็จะมา recheck อีกครั้งหนึ่งว่าตรงส่วนนี้นะโฟร์แมนลืมให้ข้อมูลหรือว่าอะไรเงี้ยครับก็จะมีการคุยกันให้ชัดเจนขึ้น ก่อนที่เราจะ เสนอราคาลูกค้าหรือว่าออกไปสั่งงานเพื่อที่จะไปทำการผลิตชิ้นงานขึ้นมาเป็นชิ้นงานจริงครับ
ค่ะก็หลังจากที่เราได้เข้าไปทำการอบรมมาแล้วก็ปรับปรุงเราก็สามารถนะคะลดในส่วนของงานผิดพลาดเนี่ยได้มากกว่า 30% ค่ะแล้วก็ในส่วนของยอดเงินที่เรา save ได้เนี่ย 1,320,000 บาทต่อปีค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าทุกปัญหาสามารถแก้ได้ด้วยความรู้ อยากให้ฝากอะไรถึงเพื่อนๆ ที่สนใจอบรมหน่อยครับ
อยากจะฝากนะคะสำหรับผู้ประกอบการท่านอื่นๆที่มีความสนใจที่อยากจะยกเครื่องธุรกิจของท่าน <laughs> ให้กระชับนะคะรีดไขมันออกคอร์สนี้นะคะดิฉันคิดว่าเป็นคำตอบที่ตรงจุดเมื่ออบรมคอร์สนี้แล้วนะคะได้ความรู้อัดแน่นมากๆเลยค่ะซึ่งสามารถตอบโจทย์ไปพัฒนาขบวนการทำงานได้จริงซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะไปพัฒนาและยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการได้อย่างแท้จริงค่ะ
และนี่คือบทพิสูจน์แห่งการเรียนรู้ที่ความรู้ด้านการพัฒนาประสิทธิภาพ โดยใช้หลักการ Lean Six Sigma สามารถทำให้คุณมองเห็นถึงปัญหา วิเคราะห์ถึงต้นเหตุ และให้คำตอบของทุกปัญหา เพื่อให้ธุรกิจคุณได้ก้าวสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริง